High Life.
ถ้าขึ้นจากรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะคะ ก็จะมาสุดที่บันไดเลื่อนตรงนี้ คืนนี้เราจะไปขบวน ห้าหนึ่ง นะคะ ห้าหนึ่ง จะเป็นรูทที่วิ่งกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ ออกเวลา สี่ทุ่มครึ่ง แต่ว่าเราจะลงที่อุตรดิตถ์นะคะ รอบนี้เราจะไปเที่ยวกันที่สวรรคโลกค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนขบวนท้องถิ่นกันที่สถานีอุตรดิตถ์นะคะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกันค่ะ
Ready for boarding at platform number one. Passenger can board the train at departure gate B, platform number one. Please show your ticket before entry. Thank you.
เจ้าหน้าที่เรียก boarding time แล้วค่ะ สี่ทุ่มสิบนาที รอขึ้นขบวน ห้าหนึ่ง ค่ะ
Hello everyone, do you remember me? Let's take the train to visit Sawankhalok.
เสียดายรอบนี้เราได้ขบวน ห้าหนึ่ง เป็นเตียงแคบนะคะ ไม่ใช่แดวูเตียงกว้างที่เราอยากจะนั่ง
Good night, see you tomorrow.
ถึงอุตรดิตถ์แล้วค่ะ เวลาจริงก็คือ หกโมงสิบนาที ตู้นอนของขบวน ห้าหนึ่ง มันจะอยู่ท้ายๆนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินไปข้างหน้า ขบวน ห้าหนึ่ง จะไม่มีตู้ชั้นหนึ่งนะคะ จะมีแต่ชั้นสามนั่ง ชั้นสองนั่ง แล้วก็ตู้นอนปรับอากาศค่ะ
Good morning, Uttaradit.
จากสถานีอุตรดิตถ์เราก็จะมาเดินหามื้อเช้าทานกันนะคะ ก็คือจากสถานีรถไฟนะ นี่ก็คือหอนาฬิกาเนาะ ก็เดินล่องลงไปค่ะ ประมาณกิโลกว่าค่ะ นิดๆ เช้าๆ เดินเล่นได้ยังไม่ร้อนนะคะ ไปหาอะไรกินกันมื้อเช้าค่ะ
Walk to morning market, follow me.
ถึงแล้วค่ะตลาด แต่เป็นจมูนตลาดสดที่ซื้อกลับไปทำกินเองที่บ้านนะคะ ตอนนี้เราก็จะหาร้านนั่งกินข้าวอยู่นะคะ มื้อเช้าที่เราซื้อมาจากตลาดค่ะ เรามานั่งกินที่ร้านกาแฟโบราณข้างๆตลาดค่ะ
Local breakfast, let's eat together.
เดี๋ยวเราจะรอขึ้นขบวน สี่ศูนย์ห้า นะคะ ศิลาอาสน์สวรรคโลก แต่เราขึ้นขบวน ห้าหนึ่ง ก็เลยจะมาดักรอขึ้นขบวน สี่ศูนย์ห้า ที่สถานีอุตรดิตถ์นะคะ
Waiting to board train number four hundred five to go to Sawankhalok. Train ticket costs twelve baht.
ทริปนี้ป้ายยาเพื่อนค่ะ นั่งรถไฟมาเที่ยวสวรรคโลก เราซื้อตั๋วจากอุตรดิตถ์ไปสวรรคโลกคนละ สิบสอง บาทค่ะ
The train will arrive at ten oh three A M
ถ้าตามเวลาตั๋วรถจะเข้าประมาณ สิบโมงสามนาทีนะคะ ที่อุตรดิตถ์ค่ะ แล้วก็จะไปถึงสวรรคโลกประมาณ สิบเอ็ดโมงค่ะ
The train has arrived. Let's get on the train.
สี่ศูนย์ห้า มาแล้วค่ะ ไปนั่งรถไฟไปเที่ยวสวรรคโลกกันค่ะ
Thank you so much for helping us. My familiar voice when getting on the train.
ขอบคุณค่ะ
My first time on Sawankhalok route. The S A C station, we will come here again next today.
ถึงแล้วค่ะ สถานีสวรรคโลก เวลา สิบเอ็ด
We arrived at Sawankhalok station at eleven o'clock A M.
โมง เนื่องจากขบวนนี้มีวิ่งแค่วันละหนึ่งขบวนนะคะ ขาไปหนึ่งขบวน ขาล่องหนึ่งขบวน ไม่ต้องรอหลีกใคร ก็เลยค่อนข้างตรงเวลาไปค่ะ เดี๋ยวเราทำเรื่องเช็คอินที่พักกัน
Wow, Sawankhalok in my first time.
สุดสายสวรรคโลก ถึงแล้วค่ะ สวรรคโลก ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นสวรรคโลกครั้งแรกของเรานะคะ ที่เดินทางมาด้วยรถไฟนะ
I was very excited to come here by train.
แต่เสียดายเขาจอดน้อยนะคะ จอดเวลาแค่ประมาณ สามสิบ นาที เดี๋ยวก็จะล่องกลับไปที่ศิลาอาสน์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่จะมีเวลาเที่ยวควรจะมาพักค้างคืนที่สวรรคโลกนะคะ เรานั่งรถรับจ้างคุณลุงค่ะที่สถานีรถไฟ พอดีให้คนพื้นที่ช่วยหาเบอร์ให้ อันนี้เดี๋ยวคุณลุงจะไปส่งเช็คอินที่โรงแรมก่อนนะคะ
Take a local taxi to be dropped off at the hotel first.
ห้องพักสวรรคบุรีบูติกเราจองผ่าน booking dot com นะคะ คือมันตัดบัตรเครดิตเราไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือห้องสองเตียงนะคะ
I'll take you on a room tour. Clean, near the train station and highlight places.
มาเที่ยวเมืองสวรรคโลกก็สรรพสิ่งก็จะเป็นตกแต่งด้วยสวรรคโลกนะคะ ดูอ่างล้างมือน่ารักเชียว
Decorated with Sawankhalok symbols, admirable.
มีไดร์เป่าผมให้ยืมด้วยนะคะ อยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้ง อันนี้คุณลุงรถรับจ้างพาเรามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สวรรคนายกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพิพิธภัณฑ์เรื่องราวเกี่ยวกับสวรรคโลกกันก่อนนะคะ อ๋อ พิพิธภัณฑ์สวรรค์วรนายกนะคะ ขอแก้ไข
First stop, Sawan Woranayok Museum. Admission ticket for Thai people ten baht.
เราได้ข้อมูลจากพิพิธภัณฑ์สวรรค์วรนายกเมื่อสักครู่นะคะ ว่าตรงข้ามจะมีตึกฝรั่งค่ะ หรือลุงสำล้อเขาจะเรียกว่าพระตำหนักนะคะ สวรรค์วรนายกค่ะ
Western style building opposite the museum.
โบสถ์หลวงพ่อโตค่ะ อยู่ใกล้ๆข้างๆตึกฝรั่งค่ะ คุณลุงเล็กพาเที่ยวนะคะ เราก็นั่งซาเล้งเงี้ยค่ะ พาเที่ยวรอบเมืองสวรรคโลกค่ะ ง่ายๆใกล้ๆคุณลุงก็จะพาไปที่สวยๆนะคะ แล้วก็ที่เด็ดๆของสวรรคโลก ติดต่อคุณลุงได้คือจอดอยู่ที่หลังสถานีรถไฟสวรรคโลกนะคะ
My first time take a local taxi like this.
รถเปิดประทุน
Next stop, Wat Sawang Aram Worawihan.
ที่วัดสว่างอารมณ์วรวิหารค่ะ เป็นเรือนไม้ ทรงสวยมากเลยค่ะ เราไม่แน่ใจนะว่าเป็นทรงปั้นหยาหรือเปล่า เราไม่มีความรู้ด้านนี้ แต่ว่าถ้ามองด้วยสายตาคือมันสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงช่องหน้าต่างก็จะเป็นกระจกสีนะคะ
Let's go to see street art.
ระหว่างถ่ายสตรีทอาร์ตเราก็มาแวะคาเฟ่ชีวิตพอเพียงนะคะ อยู่ใกล้ๆสตรีทอาร์ตนักมวยตรงนี้นะคะ แล้วก็เส้นนี้ก็จะมีสตรีทอาร์ต
There is a lot of street art on this road. Walk around and look around.
อันนี้สตรีทอาร์ตที่เราตามหาค่ะ รูปนี้เป็นเอกลักษณ์ของสวรรคโลกนะคะ รูปนี้ อันนี้รูปรูปอาม่านะคะ เป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่ต้องมาหาถ่ายรูปที่สวรรคโลกด้วยนะคะ รูปนี้ อันนี้มาชมโรงพักเก่านะคะ หรือสถานีตำรวจภูธรอำเภอสวรรคโลก เป็นโรงพักเรือนปั้นหยายุคก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ
Next stop, the old police station, before World War Two. Nowadays it has become a museum. Next stop, the former district office.
ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอสวรรคโลกเก่านะคะ สร้างด้วยศิลปะเรือนปั้นหยานะคะ สวยดีนะคะนี่ ณที่ระเบียงแห่งนี้ก็เคยมีรูปภาพเมื่อสักครู่เราเห็นที่โรงพักเก่านะคะ ก็จะเป็นรูปที่สมเด็จพระราชินีแล้วก็รัชกาลที่เก้าท่านเคยเสด็จมาณระเบียงแห่งนี้นะคะ ตรงจุดนี้
Not far from the hotel, can walk to the municipal market.
โรงแรมสวรรคบุรีบูติกก็คืออยู่ริมถนนนะคะ อยู่ไม่ห่างจากสถานีรถไฟเท่าไหร่นะ แล้วก็ตลาด เดี๋ยวเราจะไปเดินที่ตลาดกันค่ะ ตลาดก็เดินไปทางนี้ เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเลี้ยวขวาค่ะ อันนี้คือตลาดเย็นนะคะ เป็นตลาดกับข้าวสดก็คือเหมือนซื้อกลับไปทำที่บ้านได้
Enjoy a walk until we found it on the banks of the Yom River.
ระหว่างรออาหารโกเฮงเราก็มาถ่ายแสงเย็นที่ตรงริมแม่น้ำนี่นะคะ เมื่อกลางวันมาแล้วค่ะรอบหนึ่งมันจะร้อนหน่อย ก็อยู่ข้างๆกับสถานีดับเพลิงตรงนี้ แล้วโกเฮงก็จะอยู่ข้างหลัง เรือยนต์ดับเพลิงตรงนี้ค่ะ อันนี้คือร้านโกเฮงนะคะ อยู่ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นร้านอาหารสไตล์จีนนะคะ แบบกุ๊กเหลาอะค่ะ
Hainanese style restaurant. Recommended menu.
เมนูมื้อเย็นค่ะ สำหรับทานสองคนเนาะ
After our dinner, let's go find dessert.
ช่วงที่เรามามีงานพอดีนะคะ ก็แวะดู ฮะ เราก็มาเดินช้อปปิ้งหาของทานกันค่ะ แบบชุมชน ตลาดริมนา พอดีมันมีช่วงจัดงานที่วันที่หนึ่งถึงห้าธันวานะคะ งานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าอะค่ะ ไปแล้วก็ไปหาของอร่อยแบบชุมชนทานกัน
There was an event to commemorate King Rama the ninth during the time we were traveling. There are local products and local food sold in many shops. See you in E P two. Visit Si Satchanalai Historical Park. Thank you for watching and subscribe Paparn Story channel.